สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz ก็ได้นะวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในเกม Identity V จ้า นี่ค่ะทุกคนก็ มาทำคลิปแล้วจ้าทุกคนหลังจากเมื่อวานที่หายไปเนาะพอดีว่างานค่อนข้างเยอะนะจ๊ะทุกคนต้องขออภัยด้วยจริงๆ โอเคซึ่งครั้งนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่นเป็น ปอกแป๊กนั่นเองนะคะทุกคนใน skin ของกิลด้านะคะทุกคนเนื่องจากว่า พวกนี้เนเวอร์แลนด์เนี่ยมันใกล้จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนมี skin ประมาณ3-4 skin นี่แหละนะจ๊ะทุกคน ซึ่งฉันก็รออยู่แต่ว่าฉันไม่ได้เล่นเลยไม่ค่ะทุกคนเรามาอยู่กันในด่านไซน่าทาวน์ด้วยเดี๋ยวนี้โอ้ my god ตึง นี่ขอไม้เท้าก่อนเลย hunter เนี่ยเป็น Wuchang นะจ๊ะยืนอยู่ฝั่งนู้น แต่น้ำไม่ขยับเลยอุ้ย แกเขาเราเห็นนางว่ะ เราเห็นนางยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้า นางเดินแล้วแก นางจะชาร์จล่ม นางจะชาร์จไปไหนเอ่ย นางชาร์จไปแล้วไปไหนไม่รู้เราปั่นได้แล้วค่ะทุกคนนางชาร์จไปแล้วเนาะ วิดีนะมันไม่ปาร่มมาหาเรา ถ้าปามาหานี่ซวยเลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวต้องปั่นไฟแล้วจ้ะ ก็แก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 ทุบเครื่องเลยจ้ะปั่นจ้ะ ปอกแป๊กเนี่ยเป็นตัวปั่นเนาะดังนั้นเราต้องปั่นจ้ะ มันปั่นเร็วนะจ๊ะทุกคนประมาณ 30% ได้เลยซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะจ๊ะ มีเครื่องประดับด้วยจ้ะทุกคนเป็นเครื่องประดับระดับ A เนาะ สเก็บเกลือม่วงซื้อมาเมื่อหลายปีที่แล้วอุ้ย นางมา แต่แล้ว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 นางมานะโอ้ จะรอดไหมยอมโดนตีแหละขนาดนี้โอ้ยฉันไม่น่าพับไม้เลยเนี่ย เราขึ้นมาชั้น2กันก่อนค่ะทุกคน ไม่น่าพับไม้เลยอ่ะโหยโอ้ยตายแล้วแกนางวางปีปี๊บด้วยนางวางปีปี๊บปีปี๊บ นางเป็นร่างขาวเนี่ยแกนางตีไกลฉันกลัวเหลือเกิน แต่โอเค ปอกแป๊กไม่อยากจูปอกแป๊กอยากปั่นปล่อยหนูไปปั่นเถอะปล่อยหนูไปปั่นโอ้ย ยึกยักยักกันอยู่ยึกยักยักยักโอ้ยนางปีปี๊บนั่นนางวางแล้ว โอ้โอ้โอ้พับไม้ไปไม่ทันหรอกจ้า ไว้นำมาทางนี้นำมาทางนี้อ้าว โอ้ยขอบคุณมากค่ะอีไดนางส่งหนูมาให้เราแกดีใจมาก เมื่อกี้เกือบแล้ว <laughs> เกือบแล้วแกกำลังจะตามหลังมาแสงสีแดงมาแล้วค่ะว้าว โอ้ย หลมเลยเนี่ย ตุยเลยแกเราตุยเร็วเกินไปเปล่าวะ เราตุยเร็วหรือเปล่าวะ <laughs> เพื่อนอย่าด่าฉันนะฉันขอโทษ ฉันจูกได้แบบว่า ไม่ได้โหดนะ แต่เครื่องเหลือ3เครื่องแล้วนี่ ได้อยู่เลยเนาะ จังหวะนี้เราก็นั่งรอความช่วยเหลือต่อไปนะ ไม่รู้เหมือนกันจะมีใครมาช่วยเราหรือเปล่าโลงช่างแต่งศพอยู่ตรงนี้ด้วย มาส่วนคนอีไลจะมาช่วยเราอันนั้นนางวาไปนู่นแล้วแกเลิศ เลิศมากๆนางวาไปนู่นแล้วแก เลิศ มาเราพ้นเขตปีๆมาจ้ะทุกคน แต่รู้สึกเหมือนมันจะเดินมาใช่นางเดินมาจริงๆด้วยแกเราต้องรีบหนีแล้ว ไม่ก็นางเดินมา จะทำยังไงดีวะแกเราจะวิ่งไปที่ไหนได้บ้างเนี่ยจะหลบนาง มาไหนดี ในนี้ในการบ้าน2ชั้นมาอีไลมาฮิวกัน มีห้องวีตรงนี้ด้วยนะจ๊ะไม่ปลอดภัยเลยฮิวฉันเร็วๆหัวใจเต้นแล้วหัวใจเต้นแล้วแกหนีอ้าวมันมาแล้ว อุ้ยตื่นเต้นมันมาอีกแล้วอุ้ยเพื่อนพับไม้ให้เราด้วยค่ะทุกคนเลิศ แม่ปกแตกมีแต่คนปกป้องแก มี <laughs> แต่คนปกป้องปกแป๊ก เอามาโดดลงแกมันโดดลงเราขึ้นจ้ะ ยังไงดีเราหนีเลยมา หนีเลย มันตีผู้อย่างรู้แล้วนะคะทุกคนแล้วเราเอายังไงดีวะเนี่ย เรากลับเข้าที่เดิมค่ะทุกคน มันไปไหนเนี่ยวะ เฮ้ยฉันเจอนางอยู่ตรงนั้น มันจะมาเอาเราปะวะ แต่หัวใจก็คือยังเต้นอยู่รู้สึกเหมือนนางจะไปไล่ผู้อย่างรู้แล้วมั้งไม่เอาเราแล้วแหละเดี๋ยวเราไปหาเครื่องปั่นกันต่อดีกว่าหาเพื่อนก่อนอยู่ไหนกัน หรือแค่เครื่องเดียวเองไวมากไม่ทำไมมันไวได้ขนาดนี้คะทุกคน เครื่องเดียวเท่านั้นน้ำหอมก็คือปั่นอยู่ได้ 80-90% แล้วเนี่ย โอเคงั้นฉันไปรอที่ประตูเลยแล้วกันนะอ้าวโว้จุดแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง เราต้องวิ่งไปเปิดประตู โหแล้วตรงนี้ โอ้โหอ้าวแกเพื่อนล้มแล้วโอ้ my god เราจะเอายังไงดีนางยังไม่ได้เปลี่ยน skill นะคะทุกคนนางยังคงมี skill เป็นปี๊บๆอยู่นะชิบหายแล้วแกแล้วนางเห็นเราถ้านางชาล่มได้ไงอี Wuchang เนี่ยนางจะมาหาเราปะวะ อย่ามา อย่ามานะฉันขอร้องไหว้ก่อนไหว้ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโลเย็นตาโฟน้ำใสอย่ามาหาเราขอร้อง โอเคมันไม่มาประตูเปิดแล้ว แล้วก็คือยังไงน้ำหอมเอ้ยสวัสดีจ้าน้ำหอมกินเหมือนฉันเลย แล้วคือยังไงอีนั่นน่ะช่างแต่งศพนั่นน่ะ จะไปช่วยจริงๆเหรอ แกน่าจะไปช่วย <laughs> น่าจะไปช่วยจริงๆเหรอแกนั่นไงโลมแล้วนางมีโลงค่ะโอ้ยนางมากนางอยากใช้โลงไง นางกลับโลงแล้วจ้ะโดนว้าไปแน่ๆมันตุยแน่ๆอีช่างแต่งศพกูบอกเลย ระหว่างนี้เราควรไปช่วยเพื่อนป่าวะ หรือว่าไม่ไปเรียบร้อยนางล้มนะคะทุกคน ไปตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเนี่ย เราน่าจะไปตั้งนานแล้วนะแกถ้าไปตั้งนานตอนที่เพื่อนมันโดนตีพอดีเนี่ยจะรอดอยู่มั้ง คือแบบ เนี่ยจะไปทำไมเนี่ยแล้วก็ไปตายเนี่ยเห็นไหมอะไรของนางวะจะไปช่วยเหรอ ไปไหมไปช่วยเปล่า มันบอกว่าคุณไปก่อนนะ งั้นเราไม่ไปแล้วไหมแก น้ำหอมเรากลับเถอะเดี๋ยวจะโอ้ยมันมาแล้วนั่นเดี๋ยวชนะจะกลายเป็นแพ้นะ เอาน้ำหอมไปนู่นแล้วแกเหมือนจะเห็น ใช่โอ้ my god หน้าตาแดงยังไม่หมดเลย น้ำหอม แกนางจะรอดกันไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่ามึงจะไปตายกันหมดเนี่ยขอร้องโอ้ยขอร้องอย่าไป แกจะรอดยังไง ยินน้ำหอมไปอยู่นู่นเลย เฮ้ยนางกดน้ำหอมทันโอเคนางยังได้อยู่นะคะทุกคน แกแล้วนางจะมาได้ยังไงเนี่ยอีกาขึ้นหัวกูแล้วเร็วๆน้ำหอม โอ้ my god จะทำยังไงดีคะทุกคนน้ำหอมอยู่นู่นเลยเหมือนนางกำลังจะวิ่งมาทางเราเดี๋ยวเราจะไปบล็อกนางค่ะทุกคน น้ำหอมฉันมาแล้วฉันจะบล็อกให้แกเราสามารถโดนตีได้รอบหนึ่งนะคะทุกคน โอ้โอ้โอ้อ้าวเลิศ โดนพับไม้ใส่หน้าสี Wuchang แกนางจะวาร์ปดักหน้า นางวาร์ปดักหน้านางวาร์ปไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงนางมาแล้ว นางโอ้โหดักหน้าขนาดนี้น้ำหอมเรายังไงดีอ้ายระวังนะ ให้มันตีฉันมันตีฉันแล้วเร็วๆน้ำหอมเร็วๆเดินมาเร็วๆวิ่งวิ่งอยู่ขอกดท่าเต้นด้วย <laughs> โอเคยังเสมออยู่นี่แทนที่จะได้ชนะแล้วเนี่ย อะไรวะโอเคค่ะทุกคนก็ช่างมันเถอะนะคะทุกคนก็เป็นไงบ้างชอบกันเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เช่นเดิมนะทุกคนก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย